สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันกับอัญญาบอนสีอีกเช่นเคย อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สามสิบสี่ ก่อนไปแบ่งปันต้นไม้สวยๆ พาคุณผู้ชมมาดูไม้นอกตู้กันนะคะ อย่างตัวนี้เป็นทรัพย์เศรษฐี เราได้มีพาชมก่อนหน้านู้นแล้วนะคะ ในคลิปสั้นๆ ช่วงนี้เป็นปลายฤดูหนาวกันแล้วนะคะ กิจกรรมของทางอัญญาบอนสี ก็จะมีการนำต้นไม้นะคะ ที่อยู่ในตู้ที่มันสูงๆหรือที่ยืดๆนะคะ เอาออกมาใส่กระถางแล้วก็มีการตัดแต่งปลูกใหม่ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ โซนนี้ก็เป็นไม้นะคะ สะสมของทางอัญญาบอนสีเองนะคะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะ ไม้ทุกชนิดเวลาโดนหนาวๆเขาก็จะ เอ่อ ดรอปลงเนาะ เดี๋ยวยังไงหมดหนาวแล้วแต่ละต้นเขาก็จะสวยงาม ส่วนนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจ นี่ นี่นะคะ เราเอาไม้หลายๆต้นมาปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะ เดี๋ยวพอเราปลูกเลือกกระถางเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ตัดเขาทิ้งไปเลยนะคะ ใบที่เขาเนี่ยค่ะ สวยๆ ล้มๆ ยืดๆ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่าเดี๋ยวพอเราตัดเขาทิ้งชุดใหม่ที่เขาเกิดมาเนี่ยค่ะ เขาก็จะสวยต้อนรับนะคะ กับอากาศหน้าร้อนแล้วก็หน้าฝนนะคะ แต่ถ้าบอนของทางคุณลูกค้านะคะ นี่มีใบตกใบหักนะคะ หรือว่ายุบทรุดตัว เราไม่ตัดใบเขาทิ้งนะคะ เขาก็จะเลี้ยงใบเดิมๆของเขาเอาไว้ เขาก็ก็จะไม่สวยเนาะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ทางอัญญาบอนสีก็จะนำหลายๆต้นมาลงกระถาง แล้วก็ตัดออกไปเลยค่ะ ก็จะเหลือตอเท่าประมาณนี้นะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปประมาณสามนะคะ สามถึงห้าวันเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มแทงใบใหม่ออกมา แล้วก็จะเป็นฟอร์มกอเยอะๆแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ เขาก็จะแตกใบใหม่เป็นกอแบบนี้สวยๆ เราก็มาเริ่มเลี้ยงดูเขาใหม่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับนะคะ ที่ทางอัญญาบอนสีทำอยู่ช่วงปลายๆเนี่ยค่ะ ปลายปลายหน้าหนาวเนาะ เราก็เริ่มตัดแต่งบอนสีของเรานะคะ ให้เขาแตกใบใหม่ แตกกอแตกพุ่มใหม่นะคะ เดี๋ยวใน อี พี นี้เราไปดูไม้ที่ทางอัญญาบอนสีนำมาแบ่งปันกันเลยค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าทกลพเกียรตินะคะ ลักษณะใบเขาก็จะเป็นสีกลมๆแบบนี้นะคะ พื้นขาวจุดสีแดงๆ โตมาแล้วเขาก็จะสวยเช่นกันนะคะ ทกลพเกียรติ อี พี นี้ให้ไปในราคา แปดสิบบาทจ้ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทอง อี พี นี้นะคะ ไซส์แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลย ศิลาหุ้มทองหน้าแดงให้ไปในราคา แปดสิบบาทจ้ะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าแววมยุรานะคะ แววมยุราสีเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ แววมยุราให้ไปในราคา แปดสิบบาทเช่นกันจ้ะ ต้นนี้มีชื่อว่าม้ากันทกะ ม้ากันทกะ อี พี นี้ให้ไปในราคา แปดสิบบาทจ้ะ ต้นนี้มีชื่อว่าทรัพย์เศรษฐีนะคะ ทรัพย์เศรษฐีให้ไปในราคา แปดสิบบาทเช่นกันจ้า ต้นนี้น้องมีชื่อว่าปีกกินรีนะคะ ปีกกินรี อี พี นี้ให้ไปในราคา ห้าสิบบาทจ้า ลายใบเขาเริ่มมาแล้วนะคะสำหรับปีกกินรี ต้นนี้มีชื่อว่ามิตรไมตรีนะคะ อี พี ที่สามสิบสาม มิตรไมตรีให้ไปในราคา ห้าสิบบาทจ้า ต้นนี้เป็นตะละแม่กุสุมานะคะ ตะละแม่กุสุมาให้ไปในราคา แปดสิบบาทจ้า ต้นนี้น้องมีชื่อว่าพญามนนะคะ ต้นโตๆใบหนาๆแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ ลากทะลุก้นกระถางแล้ว ให้ไปในราคา ห้าสิบบาทนะคะสำหรับ อี พี นี้จ้ะ ต้นนี้มีชื่อว่าพิษณุโลกนะคะ พิษณุโลกไซส์นี้ฟอร์มประมาณนี้แบบนี้เลยนะคะ ให้ไปในราคา แปดสิบบาทจ้า ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะ ศิลานักปราชญ์แผงเขียว ของทางสวนอัญญาบอนสีตอนนี้เหลือแค่ต้นเดียวนะคะ ศิลานักปราชญ์เนี่ยค่ะ เขาจะมีหูใต้ใบนะคะ ศิลานักปราชญ์แผงเขียวให้ไปในราคา เจ็ดสิบบาทค่ะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าสุดรักนะคะ สุดรักด่าง ต้นโตๆแบบนี้รากนะคะทะลุล้นก้นกระถางนะคะ สุดรักด่างไซส์นี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพรเจ้าสัว พรเจ้าสัวด่างๆแบบนี้เลยนะคะ ไซส์แบบนี้ อี พี นี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทสำหรับพรเจ้าสัวฝากคุณผู้ชมนะคะนำไปเลี้ยงไล่แดดเนาะเนื่องจากว่า มีบางโซนของทางอัญญาบอนสีค่ะสแลนเขาค่อนข้างที่จะหนา มากๆเนื่องจากว่าพื้นที่ที่เราแบ่งมาเอาบอนมาไว้อะเมื่อก่อนเป็นโซนไม้มงคลเนาะยังไม่ได้ทำการแก้ไขสแลนนะคะเขาก็เลยจะมีลักษณะเนี้ยค่ะ เขาจะด่างสวยทุกใบนะคะแต่ว่าสแลนเราค่อนข้างที่จะหนา นะคะฝากไปเลี้ยงไล่แดดกันดีๆนะคะเดี๋ยวเขาจะสวยด่างชัดๆต้นนี้นะคะเป็นบอนกาบชมพูนะคะกาบมีแข้งหนาๆใบดกๆนะคะเป็นลูกไม้ของทางอัญญาบอนสีอีกเช่นกันนะคะ กาบชมพูต้นนี้นะคะก็จะมีติด นะคะด่างๆ ไซส์โตๆแบบนี้นะคะให้ไปในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่ารุ่งสุรีนะคะรุ่งสุรีไซส์ประมาณนี้ ให้ไปในราคาเจ็ดสิบบาทจ้า ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าสาลิกาลิ้นทองนะคะ ยังไม่ค่อยมีจำนวนเท่าไหร่นะคะชื่อดีเป็นมงคลนะคะ สำหรับ อี พี นี้อัญญาบอนสีขออนุญาตแบ่งปันแค่สามกระถางนะคะเนื่องจากว่าน้องผ่าค่อนข้างที่จะงอกยากเนาะแล้วก็มีหัวขนาดเล็กมากๆนะคะ แบบนี้เลยไซส์แบบนี้นะคะสำหรับสาริกาลิ้นทองนะคะ ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มีแบ่งปันแค่สามกระถางค่ะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่ารัตนรุ่งเรืองนะคะ รัตนรุ่งเรืองผ่าจากแม่ ด่างสวยนะคะให้ไปในราคา ลุ้นๆนะคะน้องยังไม่ด่าง แต่ก็เนี่ยค่ะเขาจะโตไวแข็งแรงนะคะ ให้ไปในราคาแปดสิบบาทสำหรับรัตนรุ่งเรืองสายลุ้นค่ะ ประสานกายสายลุ้นๆนะคะฟอร์มโตๆแข็งแรงสวยงามใบดกๆหนาๆ ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ลูกค้าใหม่นะคะที่แวะเวียนกันเข้ามารับชมทางช่องอัญญาบอนสีก็ต้องกราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะค่าจัดส่งของเราก็กรณีโอนเหมาเหมากี่ต้นก็ได้ห้าสิบบาทนะคะปลายทางเหมาเหมากี่ต้นก็ได้เจ็ดสิบบาทพื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้บวกเพิ่มเนาะ ต้นนี้เป็นศิลาหุ้มทองหน้าเขียวนะคะ ศิลาหุ้มทองหน้าเขียวไซส์โตๆ ฟอร์มนี้เลยให้ไปในราคาหกสิบบาทจ้า ต้นนี้มีชื่อว่าสาวโพธารามนะคะ ไซส์แบบนี้ให้ไปในราคาห้าสิบบาทจ้า ต้นนี้เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ ชื่อสัจธรรม ไซส์นี้ฟอร์มประมาณนี้นะคะ สัจธรรมให้ไปในราคา แปดสิบบาทจ้า ชายชนหนาๆดกๆแบบนี้นะคะ หนึ่งกระถางประมาณ สามถึงสี่ ต้นนะคะ ให้ไปในราคาห้าสิบบาท ชายชนไม่ป้ายนะคะ ผ่าจากแม่ป้าย ฝากคุณลูกค้าไปเลี้ยงเลี้ยงดูแลนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นองค์หญิงทอฝัน ทอฝันที่ไม่ป้ายนะคะ ขอเรียกว่าองค์หญิงทอฝันแผลงละกันเนาะ ไซส์แบบนี้ประมาณนี้นะคะ ให้ไปในราคา แปดสิบบาทจ้า ต้นนี้น้องมีชื่อว่ารัตนบุรีนะคะ รัตนบุรี ฟอร์มนี้ไซส์ประมาณนี้ให้ไปในราคา หกสิบบาทจ้า ต้นนี้เป็นเทพสายรุ้งแผลงเขียวนะคะ เทพสายรุ้งแผลง ปกติแล้วโดยส่วนใหญ่ที่เลี้ยงเลี้ยงไปเมื่อเขาโตขึ้นมานะคะ เขาก็จะมีด่างๆขาวๆเหลืองๆให้ไปในราคา หกสิบบาทจ้ะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่ากำแพงแสนนะคะ สีสดๆนะคะ แบบนี้เลยโดดเด่นมากเลยนะคะสำหรับบอนที่มีชื่อว่ากำแพงแสน เขาจะแดงเด่นนะคะ ยิ่งกว่าใครในตู้เลยนะคะ ไซส์แบบนี้ฟอร์มประมาณนี้มีแบ่งปันใน อี พี นี้สามต้นนะคะ ทั้งสวนเหลือที่สามต้นเท่านั้นนะคะสำหรับบอนสีกำแพงแสนให้ไปในราคา แปดสิบบาทจ้า ต้นนี้มีชื่อว่าสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ หน้าหวานหวานฉ่ำๆแบบนี้เลย เป็นไม้ผ่าชิ้นนะคะ นี่เลยฟอร์ม compact นะคะ ใบดกๆหนาๆ หน้าชมพูนะคะ ให้ไปในราคา หกสิบบาทจ้า สำหรับต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าหนุมานจองถนนนะคะ จองถนนให้ไปในราคา ห้าสิบบาท ใน อี พี นี้แม่ค้ามาเร็วๆแบบสั้นๆนะคะ เนื่องจากว่าที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น เอ่อ ในวันที่ทำคลิปนะคะ ก็คือวันอาทิตย์วันนี้ฝนตก ตกทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็มีปล่อยๆฟ้ามืดนะคะ ก็เลยมาถ่ายคลิปลงให้ท่านผู้ชมได้มารับชมต้นไม้มาแบบ เร็วๆนิดนึงเนาะเดี๋ยวยังไง อี พี ถัดไปนะคะ จะคัดหน้าไม้สวยๆไม้แร่ๆด่างๆป้ายๆมาแบ่งปันนะคะ สำหรับต้นสุดท้ายใน อี พี นี้นะคะเป็นไม้ที่ทางอัญญาบอนสีคัดเก็บนะคะเนื่องจากว่าผ่ามาจากบอนกาบบอนมีแข้งที่มีชื่อว่าพรณพันธ์แต่เขาแผลงนะคะ เป็นบอนกาบมีแข้งที่แผลงแล้วออกมาสวย ทางอัญญาบอนสีก็เลยเก็บทั้งหมดทุกรอบที่แผลงนะคะขออนุญาตแบ่งปันให้ที่สามกระถางนะคะลักษณะการแผลงของเขาก็คือฟอร์มจะเตี้ยใบดกหนานะคะเขาก็จะติด ด่างเขียวมาแบบนี้นะคะลักษณะใบเขาก็จะเนี่ยค่ะ แบบนี้เลย นะคะติดด่างเขียวทุกต้นนะคะสำหรับตัวที่แผลง หากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะนำไปเลี้ยงดูพัฒนาการนะคะร่วมกันกับทางอัญญาบอนสีเนาะขออนุญาตแบ่งปันที่สามกระถางให้ไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสามกระถาง ค่ะ เขาก็จะติดเนี่ยค่ะด่างเขียว แบบนี้เลยลักษณะทรงใบเขาก็จะแบบมีหลายเฉดสีนะคะบางต้นเขาก็จะมีไล่เฉดสีตั้งแต่เข้มลงมาหาจางเลยนะคะ ออกจากคล้ายๆสีโทนสีเรนโบว์ด้วยซ้ำใบนี้ไม่ดึงออกนะคะเพราะว่าจะให้เห็นว่าเนี่ยค่ะลักษณะการติดด่างเขียวของเขาเป็นยังไง นะคะใน อี พี นี้นะคะ ทางอัญญาบอนสีก็ต้องปิดท้ายไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณคุณ ผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะหากผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วย ตู้นี้นะคะ เป็นลูกไม้พ่อแม่เทพๆที่ทางอัญญาบอนสีได้ทำการเพาะ ลงตู้ไว้เพื่อที่จะมาแบ่งปันคุณลูกค้านะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมดตอนนี้กำลังเริ่มทยอยลงเนาะหนึ่งกระถางมีมากกว่าหนึ่งต้นแน่นอนนะคะเดี๋ยวสวยๆจะให้ไปเป็นฟอร์มกกแน่นๆกันไปเลยนะคะ นี่ด่างๆไปป้าย กันมา เยอะแยะเลยนะคะมาแบ่งปันให้ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ